เสียงนี้ ฉันอัดไว้ให้ตัวเอง ในวันที่ฉันยังไม่แน่ใจว่า ฉันดีพอและคู่ควร ไม่ใช่เพราะฉันไม่มีคุณค่า แต่เพราะฉันเคยชินกับการมองข้ามคุณค่านั้นไปโดยไม่รู้ตัว แต่คืนนี้ ฉันอยากให้เสียงนี้ เป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่หัวใจของฉันจะได้หยุดพัก และค่อยๆย้ำเบาๆว่า ฉันมีคุณค่า ฉันดีพอ และฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความมั่นคง ในแบบที่ฉันฝันถึงเสมอมา หายใจเข้า ลึกๆ เบาๆ หายใจออก ช้าๆ สบายๆ ปล่อยให้ร่างกายได้พัก ให้ใจได้รับอิสรภาพอย่างอ่อนโยน ตอนนี้ทุกอย่างปลอดภัยแล้ว ฉันไม่ต้องกดดันตัวเองให้ควบคุมทุกอย่าง ไม่ต้องผลักไสโชคลาภ ความสำเร็จ หรือโอกาสที่เข้ามาในชีวิต เพราะฉันรู้แล้วว่า เงินคือพลังงานแห่งความสุข ที่ยิ่งแบ่งปันก็ยิ่งไหลกลับมา เงินคือสิ่งดีงาม คือโอกาสดีที่เปิดประตูสู่อิสรภาพและความมั่งคั่ง คือพลังงานแห่งความอ่อนโยน ที่ส่งต่อและกลับคืน และฉันดีพอ คู่ควร และพร้อมรับสิ่งดีเหล่านั้นเสมอ คืนนี้ ฉันวางโปรแกรมเดิมลงจากบ่าทั้งสอง ไม่ใช่เพราะมันไม่เคยมีคุณค่า แต่เพราะคืนนี้ ฉันพร้อมแล้วที่จะเลือกใหม่ ฉันไม่เชื่ออีกต่อไปว่า เงินทองหายาก แต่ฉันเชื่อว่า ฉันมีไอเดียดี และรู้จักสร้างเงินจากสิ่งที่ฉันรักได้อย่างง่ายดาย ฉันไม่เชื่ออีกต่อไปว่า ฉันต้องพึ่งคนอื่นเพื่อจะมีรายได้ แต่ฉันเชื่อว่า รายได้มหาศาลสามารถเริ่มต้นได้จากตัวฉันในวันนี้ ฉันไม่เชื่ออีกต่อไปว่า ฉันไม่ดีพอ แต่ฉันเชื่อว่า การยอมรับตัวเองคือการเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุด ฉันไม่เชื่ออีกต่อไปว่า เงินเป็นเรื่องยุ่งยาก แต่ฉันเชื่อว่า ตอนนี้ฉันเปิดใจแล้ว เงินจะไหลเข้ามาอย่างง่ายดายผ่านช่องทางที่เหมาะกับฉัน ฉันไม่เชื่ออีกต่อไปว่า ความรวยมีไว้สำหรับบางคน แต่ฉันเชื่อว่า ความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่ฉันคู่ควรและฉันได้รับเสมอ ฉันไม่เชื่ออีกต่อไปว่า การมีเงินมากแปลว่าฉันโลภ แต่ฉันเชื่อว่า ยิ่งฉันมีมาก ยิ่งแบ่งปันได้มาก และโลกก็ยิ่งดีขึ้น คืนนี้ ฉันไม่ต้องมองข้ามคุณค่าของตัวเอง ไม่ต้องกดเสียงในใจของฉันอีกต่อไป แค่ตอนนี้ ฉันอยู่ตรงนี้ และโอบกอดตัวเองอย่างอ่อนโยน จากนี้ ฉันจะเติบโตได้อย่างเบาสบาย เงิน ความรัก โอกาส และความมั่นคง ล้วนอยู่ใกล้กว่าที่ฉันเคยรู้ มันไม่ได้รอให้ฉันดีขึ้น แต่มันแค่รอให้ฉันยอมรับว่าฉันดีพอ และจะดีมากขึ้นในทุกๆวันนับจากนี้ คืนนี้ ฉันกระซิบกับหัวใจว่า ฉันมีสิทธิ์จะมั่งคั่งอย่างง่ายดาย และรู้สึกปลอดภัยในเวลาเดียวกัน และในความเงียบที่แสนอ่อนโยน เสียงกระซิบแผ่วเบาในใจฉัน จะเปล่งพลังแห่งความอบอุ่นออกมา ค่อยๆขยายกว้าง และย้ำเตือนฉันเสมอว่า ฉันมีคุณค่า ฉันดีพอ และฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งความมั่นคงในทุกช่วงเวลาของชีวิต